โอ้พี่น้อง มิ้มอย่างสวยเลยครับ มิ้ม มิ้ม ใช้กระดาษทำพบครับผม จะตัดก่อนครับ ครับผม น้ำงามอยู่ครับ เริ่มใส่น้ำครับมิ้ม เก็บมิ้มไปก่อนครับ ผึ้งยังหาไม่เจอ ครับผม <coughs> มิ้มอีกรังครับผม อย่างใหญ่เลยครับ ที่ต่ำๆ ต่ำๆ ตรงนี้จะมีน้ำไหมโซนนี้ โอ้ รังใหญ่เลยครับ นู่นครับ โอ้ แต่มองเห็นหัวน้ำปิดตาแล้วครับผม เห็นไหมครับ ดำๆ หัวน้ำปิดตาแล้วบ้างเลย เทียนเพื่อน จุดกระดาษเข้าเป่าควันใส่เลยครับ ครับ โอ้ หัวน้ำปิดตาอยู่ครับผม ผึ้งไม่เจอ เจอแต่มิ้ม ผึ้งไม่เจอ เจอแต่มิ้ม เจอมิ้มก็เอาครับผม เจอมิ้มก็เอา จะตัดเครือกัน ดุครับ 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 บินใส่เลยครับ บินมาใส่เลย บินมาใส่เลย ตั้งกล้องก่อนครับผม ก็เห็นอยู่ครับ ดู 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 ตัดแสงก่อน เครือเยอะครับ หัวน้ำแตก หัวน้ำสวยๆ ติดเครือ เครือครับ เย็บเครือก่อน กรรไกรก็ไม่ค่อยดีครับชอบหลุดด้าม ค่อยๆค่อยๆ ปิดเครือตรงไหนอีกเครือตรงไหนอีก ครับ งามเลยเพื่อน งามงามงาม ใส่ควันหน่อยแล้วก็เขย่าครับผม เดี๋ยวเอาหมดก่อน ไม่ยอมออกจากรังครับ เดี๋ยวไปแต่งข้างนอกครับผมไป หมดแล้ว นี่ครับผมหัวน้ำ งามอยู่ครับ ย้อนแสงหน่อยอ่ะ มุมไหนจะไม่ย้อนครับมุมนี้นี่ครับงามเลยครับผม หัวน้ำ ตีมิ้มไปก่อนครับช่วงนี้ หาผึ้งยากครับ ไม่เห็นตัวแม่เลย ไปครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนหัวน้ำสวย